ค่ะ เจลอตเตอรี่ สวัสดีตอนเย็นๆนะคะผู้ชม
สวัสดียามเย็น หนาวทั้งวันเลยครับ
มื้อนี้
อุ้ยเขาเย็นดิแม่หมู
มาหาเจลอตเตอรี่คือเก่านะคะผู้ชม เอาแม่นยังนี่เจ
อันเครื่องในบ้าวเราจะให้อ้อมเจลวกมา
อย่าว่าอย่างนั้น เย็นเนาะ
อ๋อ
เมื่อกี้ผมขับขับมอเตอร์ไซค์ไปโอ้ลมเย็น
เอาค่ะผู้ชม มื้อนี้นะคะ ก่อนจะมาเบิ่งตัวเลขแนวทางนำกันแม่หมูกับพามาครัวคือเก่าเนาะค่ะผู้ชม
ตำบักหุ่ง
ตำบักหุ่งบ่
นึกว่าตำอีกอะ
อุ้ยบักกอกเอาบักกอกไม่เอฟซีเบิ่งเนี่ย
ประหยัด
มะกอกบ่
แม่หมู
ใช่ไหม
เอามะกอกมันจะใส่
ไว้
ไม่
ไว้
เจ๊กะมีหมูมีพวกเนาะ
โอ้มีผู้มีพวก เอาแต่บักกอกนี่บ่มาให้กันหมู่พวก
น้องออนน้องออนเอามาฝาก
โอ้ โอ้บ่โอ้ก็ขอบคุณเพิ่นหลายๆเนาะเจเนาะ
อืมเอามาหลายก็นี่เจ๊เอาเขาใส่ฟิตไว้
แม่นบ่ เพิ่นน่ะ โอ
กอกงาม้งามสมแซ่บแซ่บ
คั่วบานเฮ้าครับท่านผู้ชมคั่วบานเฮ้าคั่ว
ค่ะ
อัน
กอกแซ่บๆเพิ่นว่า
ง่ายๆ
เอาเข้าไปยังหมู่ใหม่หมู่ใหม่ในภูหมักนาวอีกแล้ว
หม้อแหกแตกกระโปง
ว่าหมูขึ้นเอฟซียังว่าใครอยู่ยังมีก้อนหินมาอันก้อนหินนะ
เอาเจ
เจ๊จกกระเทนนู่น
เดี๋ยวมาพี่มาสวัสดี เอฟ ซีทั้งพี่
เอา
หุงไอหนึ่งข้าวเจ
อุ่น
อุ่นข้าวเหนียว
ค่ะ
อุ่นข้าวเย็น
พวกบ้านๆกันยังสิละ
ตัวบานๆโอ้เด็กที่ว่าง ว่างถวย อันนี้เขาเรียกว่าสตูดิโอ
สตูดิโอ
สตูดิโอยามเย็นท่านผู้ชมเจอกันทุกเย็นกันนี่ละแอบ
อุ่น
พอกันทุกวันนะครับ แต่ว่ามืออื่น มืออื่นจะไม่ได้เจอกันที่ท่านผู้ชมพรุ่งนี้ยามเย็น
โอ้
นะครับมืออื่นบ่าวเฒ่าจะไปรับพี่ชาย นะครับคุณละอุดรสนามบินอุดร
ค่ะ
นะครับเพิ่นกลับมาพักนะครับเพิ่นไปทำการทำงานอยู่สิงคโปร์
ค่ะ
ไปหาเงินหาทอง นะครับนะมืออื่น ช่วงค่ำช่วงนี้แหละจะไปช่วงนี้อ่ะเจ้ให้เจ้ยับมาพี่แล้วก็บ่ยับพี่ก็จะอยู่ตรงมุมนั้น อ่ะสวัสดียามเย็นครับเจ๊
<laughs> สวัสดีค่
สวัสดี
สวัส
ะ
ครับ
ดีค่ะ
โอ้ยแม่หมูนี่ใส่เป็นดูก็หมูดิแต่ละมือนี่
อ่ะ
สวัสดีเก๊กิ๊บเก๋สวัสดีเก๊
สวัสดีค่ะ
สวัสดีสองเด็ก
คนสวย อ่า
สวัสดีค่ะ
จังหวะท่านผู้ชม
ฮะ
พรุ่งนี้
อ๋อ
อ่าพรุ่งนี้จะหยุด
จะไม่ได้เห็นเจ้แล้วมืออื่น
อ๊อฟ <laughs> เออพอมืออื่นบ่าวเฒ่าจะ
เบาเท่าพอได้
ช่วงเวลานี้แหละครับผมจะไปสนามบินอุดร
แมน ค่ะ
เออ
เดินทางไปอุดร
ไปรับพี่ไส้
เดินทางไปอุดร
อาจจะมาดึก
อาจจะกลับมาดึกท่านผู้ชม
ค่ะ
ค่ะหรือก็เลียวประมาณออกจากกุนกระทุ่มนึงกันปะ
นะครับอาจจะกลับมาดึก อืม
ก็จะประมาณประมาณฮอดบ้านเฮาก็สิประมาณสองทุ่ม
พอดี
สองทุ่มกว่า
ค่ะ
เอฟ ซี เพิ่นเพิ่นกับพอดีแหละได้พัก
<laughs> สายตาเบิ่งเจ้เห็นปะ
<laughs> พักสายตาเบิ่งเจ้
อย่าเพึ่งเบื่อเด้อลังเทียเห็นมือขึ้นนี่เห็นคอมเมนต์อยู่ดิเปิดมาปุ๊บก็เห็นแต่อยู่ในครัววุ่นวายอะไรอย่างเงี้ยน่ะโอ้ยขอโทษหลายๆค่ะ
เออ เออ เจอกันทุกเย็นพี่น้องนะครับ
เจอกันเจอกัน
ผู้ลางคนเพิ่นก็ว่าโอ้ยบ่เบื่อดอกถ่ายโลดเพิ่นว่า
เออ คุณลางคนเพิ่นว่าโอ้ยก็ดีใจเนาะ
ค่ะ
เมนูยังเจมาเนี่ย
เอ้าสีออมเด้บ่าวเฒ่าลวกลวกเครื่องในไก่ไว้
บ้าวเท่า ที่จริงไปตลาดนี่ครับไปตลาดว่าจะเอาไก่มาปิ้ง
เจออมโอโอเจลวกแล้ว
อ่าลวกก่อน
ใส่ตะไคร้
อ่าลวกใส่ตะไคร้บาดจังจะหั่นออม
ทางยานออม
ออมเครื่องใน
มั่วมาฝากบักกอกบักกอก
อันออมะกอกอืมมะกอกบ้านเฮาท่านผู้ชมใส่ละพักใส่เจเอาพักคุณ
เอ้า
อืม นี่นี่ผู้เฒ่าจะเอามากอกนี่เขาจะว่านี่ นี่ผักท่านผู้ชมผักใส่แกงอ่อม
เจ๊เตรียมแล้ว
อืม
เอามือนี่คือเอาผักซี่มาหลายเถอะ
เห็นมันงามไหมจี
เพิ่นย้านมันบ่พอค่ะมันว่า
บอแมนผมเห็นมันงามบ่บ่ใส่มัดก็ได้
อย่าจังสัตว์ดิเดี๋ยวแม่หมูกับสีว่าเอามาจากกำเจ๊กับสีใส่เบิด
เอามาพี่อย่ามาพี่เจอย่ามาคุยกันดิพี่อ่า
เออเอามาจากกำเจ๊กับใส่
อ่า
เดี๋ยวเด้อ
เบิดสิเฮ็ดจังไหน
มาทั้งพี่ก็ได้
อัน
อืม
ฮะ
อืม
เอาห่วยห่วยอยู่เอามาจากกำเจ๊กับสีใส่เบิดใส่นั่นปัจจุบันเด้เจ๊แห่ง
เห็นไหม อ่า อืม
เฮ็ดหน่อยบ่เป็นอยู่
เอาไปไปมาแล้วก็หันไปมุมคุณ
เอานี่บ่
เออว่าทั้งพี่ก็ได้ทั้งพี่ก็ได้เออ
มันก็ค่าเล็ก แน่เดี๋ยว เอฟ ซี ก็สิว่าให้เจ๊อยู่
แล้วอันหวนหาอยู่บาดเด้อโอ้ยแม่หมูก็สาดกล้องไปนำ
อ่า โอ้หมอเจหมอดำดีเนาะ
มันเข้ากับหนาตัว
เออเอาท่านผู้ชมนะครับคุยกันจักหน่อยนะครับคุยกันจักหน่อยนะครับเบาเถาจะลงนะครับ
ค่ะ
สูตรปูห้าเจ็ดแปดนะครับสูตรเล็กวิ่งปูถือว่าเดินดี แล้วก็สูตรร้อยมาลัย
ค่ะ
นะครับงวดนี้เบ้าเถาจะจับคู่ประกบให้ นะครับงวดที่ผ่านมา
โอ้เฮ็ดมาแล้วมันบ่
งวดที่ผ่านมาเลขวิ่งปูถือว่าเดินดีนะครับเลขวิ่งสูตรปูนะครับมาทั้งสองมาทั้งศูนย์นะครับเบ้าเถาไปจบ จับประกบกับสูตรพ่อเซียนทอง บ่เขาแต่ว่างวดนี้เบ้าเถาจะจับประกบกับสูตรร้อยมาลัย
โอ้
อ่าเอา เจเราจะเฮ็ดแกงอ่อมท่านผู้ชม
ออม
อืม
ถ้าอยากได้ประกอบมาเอาเด้อพิกัดบ้านเจลอตเตอรี่
อ่า
ฟรี
ประกอบดิ
ประกอบ
<laughs>
ประกอบอยู่แซ่บๆดิ
อย่าว่า อย่าว่าให้ส่งไปรษณีย์ไปให้เดะ
เออ
บ่โอ้บ่ได้มันเน่า
เออ
กอกมันหล่นเจ๊ใส่ซองฟิตไว้อีกก็สิพ่อฟิตหนึงล่ะดิ
เออ
อืมบักกอกแซ่บ
เออมีแต่ประกอบเออ
เออ
เอาไปต้ม
เอา ไปท่านผู้ชมมาเบิ่งน้ำกัน ท่านผู้ชมอันนี้งวดที่ผ่านมาสูตรร้อยมาลัย นะครับสูตรร้อยมาลัยถ้าเด่นของปูก็คือจะเด่นเก้านะครับเก้ามาศูนย์เก้า นะครับในสามตัวนี่ครับอ่าสามตัวนะครับจะเป็นเลขเด่นสูตรปูหาเจ็ดแปด เก้ามาศูนย์เก้าสองกลับไปลักร้อยนะครับสองศูนย์เก้า นะครับและสูตรเลขวิ่งปูหาเจ็ดแปดนะครับผม วิ่งสองกับศูนย์นะครับมาทั้งสองตัวเลยท่านผู้ชมสองมาหลักร้อยศูนย์มาหลักสิบแต่ว่าเบาเถาไปไปจับประกบกับสูตรพ่อเซียนทองจับคู่ไม่เข้านะครับท่านผู้ชม เลขวิ่งเลขเด่นถือว่าแม่นนะครับทั้งสูตรร้อยมาลัยและก็สูตรเลขวิ่งปูห้าเจ็ดแปด งวดนี้ได้มาแล้วนะครับสูตรร้อยมาลัยก็ได้มาแล้วเอาท่านผู้ชม นี่แคปหน้าจอนะครับเด้อสูตรร้อยมาลัยปู่ห้าเจ็ดแปด นะครับจะได้เด่นสี่กับสามแต่ว่าเด่นเด่นคือเจ็ดครับงวดนี้เจ็ดนะครับ เด่นคือเจ็ดแล้วก็จับเบ้าเทาเอาสูตร นี่ครับ สูตรที่ปูบอกไว้นะครับ สูตรนะครับใบ ใบตรวจรางวัลที่ห้านะครับ นี่ครับ รางวัลสุดท้ายนะครับผม นี่ครับ ห้าสี่หกปูว่าเอาสองตัวท้ายนี่เป็นเลขเด่นเลขวิ่ง นะครับถ้าสูตรพ่อเซียนทองหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าไล่ขึ้นไปลำดับที่เก้านะครับผมหรือลำดับที่เก้าสิบสอง นะครับสูตรเลขเด่นพ่อเซียนทองได้สองศูนย์สอง ถ้าเด่นงวดนี้สูตรพ่อเซียนทองจะนี่ครับมีสองมีศูนย์มีสองเด่นที่สอง นะครับแต่ว่าเบาเท่าจับสูตรปู่ห้าเจ็ดแปดคือสี่กับหก นี่ครับ จับให้นะครับสูตรปู่ห้าเจ็ดแปด สี่กับหกวิ่งสี่กับหก นะครับสูตรนี้เดินดีนะครับ เดินดีทั้งปีท่านผู้ชมนะครับสองตัวมาตัวงวดที่แล้วมาทั้งสองตัวเลย นะครับบ่าวเฒ่าจับประกบกับสูตรร้อยมาลัย นะครับเพราะว่าทางงวดที่แล้วนี่ท่านผู้ชม ทางงวดที่แล้วนี่ถ้าจับสูตรกับร้อยมาลัย นะครับมันจะเข้า นี่ ท่านท่านผู้ชมงวดที่แล้วถ้าจับ สองเก้า ศูนย์เก้านะครับงวดที่แล้วจะมาศูนย์เก้านะครับงวดนี้บ่าวเฒ่าก็ได้จับประกบให้ นะครับ จับประกบให้ สี่กับหก จับประกบกับ อ่า
เจ็ด
เจ็ด เอ้า เจ็ดสาม เจ็ดสี่สามบ่าวเฒ่าก็จับใส่เจ็ดสี่สองนะบาทนี้เนาะนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวจับคู่ให้ไหมนะครับผม เอาท่านผู้ชมแคปหน้าจอไหมได้ท่านผู้ชมเด้อนะครับเลขเด่นสี่กับหกนะครับต้องจับประกบกับสี่ สาม เจ็ด นะครับต้องจับประกบกับชุดนี้นะครับก็จะได้ สี่ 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 สาม สี่ เจ็ด หก สี่ หก สาม หก เจ็ดนี่ครับเลขวิ่งสูตรปู่ห้าเจ็ดแปดนะครับผมนี่ นะครับ รางวัลที่ห้ารางวัลสุดท้ายนะครับผมเด่นสี่กับหกนะครับรางวัลสุดท้ายนะครับได้สี่กับหกเอามาเป็นเลขเด่นเลขวิ่งสูตรปู่ห้าเจ็ดแปด นะครับเมื่อกี้บ่าวเฒ่าไปจับใส่ไอ้ของงวดที่ผ่านมาเจ็ดสองเก้าบ่แมนนะครับต้องจับประกบกับ สี่ สาม เจ็ด ของงวดนี้นะครับสิบเจ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับเป็นแนวทางหยิบจับลอตเตอรี่สลากกินแบ่งได้ท่านผู้ชมเด้อ นะครับเอาหาผู้ใดมีเลขเด่นจับมาใส่สี่กับหกได้เลยนะครับสูตรร้อยมาลัยก็จะได้เด่นสี่เด่นสามเด่นเจ็ดแต่ว่าเน้นเน้นคักๆก็คือสูตรปูก็คือเจ็ด นะครับถ้าเน้นก็คือจะเป็น สี่ เจ็ดกับหก เจ็ดนะครับตัวเน้นเอาเดี๋ยวเบาเทาวงกลมให้นะครับผม
เน้นที่สี่เจ็ดกับหกเจ็ดนะคะ
อ่าจะเป็นเน้นคู่นี้ท่านผู้ชมเด่นที่เจ็ดนะครับคืองวดเมื่อกี้ถ้าจับก็จะเข้าศูนย์เก้า
ค่ะ
นะครับเน้นที่สี่ เจ็ดกับหก เจ็ด เอา แคปหน้าจอได้ท่านผู้ชมเด้อ นะครับผมอ่า พูดละเจลอตเตอรี่ก็อยู่ในครัวเหมือนเดิมนะครับ อ่าเห็ดแกงอ่อม แกงอ่อมเครื่องในไก่
ค่ะ
เออ
เอานี่มุมดอกเอามุมนี่ให้บ่าวเฒ่าดอก
เออ
อ๋อ
เอารถเจ๊เอารถมึงยัง
มุมกองเข่านี่ล่ะ
หามุมบ่พอ
เออเจ๊เราก็หั่นผักท่านผู้ชมนะครับ อ่ามืออื่นนะครับมืออื่นจังว่ามืออื่นโอ้มืออื่นบ่ได้พอเจได้อมืออื่นเด้อ
มืออื่นว่าง
เออมืออื่นยำแรง เออ
มืออื่นว่าง
งดหนึ่งวันนะครับมืออื่นบ้านเราจะไปอุดรช่วงค่ำ
บ่าวเฒ่าเราไปธุระไปรับน้องไส้
อ้ายครับไปรับอ้าย
พี่ไส้พี่ไส้
เออไปอ้ายเนาะโอ๊ยเจ๊ก็หลงหลงลืมลืมโอ๊ย
เออ เอานะครับผม ว่ากันคลิปหน้านะครับท่านผู้ชม
มือเฮือ มือเฮือจังสิพ้อกัน
ว่ากัน อ่าคลิปหน้ากับพ่ออยู่คลิปหน้ามากินข้าวน้ำกัน
เอา
เอาครับ
อ้าวมื้ออื่นให้เฮ็ดแนวกินไว้ถ่าอยู่บ่
ค่ะผู้ชม
บอครับผมบอ
โอเคเนาะ
นะครับผม แต่คิดฮอดคิดถึง
เดี๋ยวเฮ็ดไว้ก็สิเอิ้นมากินคือเก่าล่ะ
คิดฮอดคิดถึงปูคือเก่าท่านผู้ชมสูตรร้อยมาลัยนะครับผมปู่ห้าเจ็ดแปดนี่นะครับก็เป็นสูตรที่ปูอ่าให้ไว้นะครับแล้วก็สูตรเลขเด่นเลขวิ่งปูนะครับปูก็อยู่ในใจเสมอนะครับผมเอาพอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ
อ่าค่ะผู้ชม ขอบคุณบ่าวเฒ่านะคะ ที่ได้ลงสูตรปูหาเจ็ดแปดให้เบิ่งแล้วค่ะ เพื่อมักเพื่อชอบน้ำกันนะคะเอาสำหรับคลิปนี้นะคะ ขอบคุณค่ะเจลอตเตอรี่ค่ะให้โชคให้มาน้ำกันนะคะพอกันไหมคลิปหน้าค่ะคลิปนี้สวัสดีค่ะ